สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับช่องที่จะพาให้ทุกคนพูดภาษาพม่าได้แบบง่ายง่ายๆวันนี้นะคะ ครูได้รวบรวมคำถามที่คล้ายๆกันมาอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือการพูดภาษาพม่าเป็นประโยคนั้นยากมากๆเลยค่ะ ครูมีวิธีไหนบ้างคะที่จะทำให้เราฝึกภาษาพม่าได้ง่ายขึ้นคะครูแนะนำเลยค่ะว่าถ้าเราเริ่มฝึกเป็นประโยคมันยากนะคะ ให้เราเริ่มฝึกเป็นคำๆก่อน เริ่มจากคำศัพท์ง่ายๆคำศัพท์ที่ใกล้ๆตัวเราก่อนค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็จะเอาคำศัพท์ในห้องครัวมาฝากก่อน เพราะว่าเราต้องได้เจอได้ใช้บ่อยๆ ถูกไหมคะ ถ้าเราได้ใช้บ่อยสมองของเราก็จะจำได้ค่ะ ปากกาพร้อม กระดาษพร้อม เราไปฝึกด้านในกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะคำว่าข้าวสารเพื่อเราอยากให้เขาช่วยไปซื้อข้าวสารให้เราหน่อยค่ะคำนี้ออกเสียงว่าสันสันข้าวสารคำต่อมาค่ะคำว่า ปลากระป๋อง งาติตา งา แปลว่าปลาค่ะ ติตา แปลว่ากล่อง งาติตา ภาษาไทยตรงกับคำว่า ปลากระป๋องค่ะคำต่อมานะคะคำว่าไข่ไก่ แจะอุ แจะ แปลว่าไก่ค่ะ อุ แปลว่าไข่ เขาวางสลับกับเราใช่ไหมคะ เราพูดว่าไข่ไก่ เขาพูดว่าไก่ไข่ เพราะฉะนั้นออกเสียงพร้อมกันค่ะ แจะอุ แจะอุ แปลว่าไข่ไก่ค่ะ ต่อมานะคะคำว่าขนมปัง เป่าโมงเป่าโมงง่ายไหมคะ มาถึงเครื่องปรุงกันบ้างนะคะคำว่า น้ำตาล ตะจา ตะจา แปลว่าน้ำตาลค่ะคำต่อมาค่ะคำว่าเกลือออกเสียงแบบนี้นะคะ ซา ซา มาถึงของชอบของใครหลายๆคนค่ะคำว่ากะปิ เขียนว่างาปิ แต่เราต้องออกเสียงว่างะปิ งะปิ เราจะไม่ออกเสียงว่างาปินะคะ ต้องออกเสียงว่างะปิ งะปิคำนี้นะคะน่าสนใจมากๆเลยคำว่าน้ำปลาค่ะงันงันตัวนี้นะคะบอกถึงความเค็มนะคะ เย เย แปลว่าน้ำค่ะงันปยาเย งันปยาเย แปลว่าน้ำปลาค่ะคำต่อมานะคะซีอิ๊วภาษาพม่าตรงกับคำว่า แปงันปยาเย แปตัวนี้ค่ะ แปลว่าถั่ว แปงันปยาเย แป้งงันปยาเย แปลว่าซีอิ๊วค่ะ คำนี้ก็น่าสนใจนะคะ เราใช้กันบ่อยมากๆเลย น้ำมันหอย ขยุสี ขยุ แปลว่าหอยค่ะ สี สี แปลว่า น้ำมัน ขยุสี ขยุสี น้ำมันหอยค่ะ ต่อมานะคะคำนี้ต้องถูกใจหลายๆคนแน่ๆเลยคำว่าผงชูรสค่ะ ภาษาพม่าออกเสียงว่าฮินโชโมก ฮินโชโมก หรืออโชโมก อโชโมก ผงชูรสค่ะ นอกจากคำศัพท์ในห้องครัวแล้ว ครูยังมีคำศัพท์ในห้องนอน ห้องน้ำ ห้องรับแขกมาฝากในคลิปถัดๆไป แต่ถ้าใครอยากฝึกต่อเองที่บ้าน มีเวลาว่างก็หยิบหนังสือมาท่องศัพท์วันละ 5 คำ 10 คำ เวลาไปประเทศเมียนมาพกหนังสือเล่มนี้ไปก็อุ่นใจมากๆค่ะ วันนี้ครูขอมาแนะนำหนังสือเล่มที่ 4 ของครู เล่มที่ครูได้รวบรวมคำศัพท์เอาไว้ถึง 65 หมวด มีมากกว่า 2,000 คำ ใครมีหนังสือเล่มนี้นะคะ ครูบอกเลยว่าคุ้มมากๆ คุ้มทั้งสำหรับคนไทยแล้วก็คนเมียนมา เพราะในหนังสือเล่มนี้ครูทำเอาไว้มีคอลัมน์ 4 คอลัมน์ค่ะ 2 คอลัมน์แรกเอาไว้สำหรับคนไทยอ่าน ส่วนอีก 2 คอลัมน์หลังนะคะ ถึงแม้ว่าคนเมียนมาเขาจะไม่รู้พยัญชนะไทย แต่เขาก็สามารถพูดภาษาไทยกับเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีคนเมียนมาอยู่ที่บ้าน ที่โรงงาน ที่บริษัท เราสามารถมีหนังสือเล่มเดียว แต่ทำให้เขาพูดภาษาไทยกับเราได้ และเราก็พูดภาษาพม่ากับเขาได้ด้วย บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆ ราคาพิเศษนะตอนนี้อยู่ที่ 590 บาท จากราคาเต็ม 990 บาท ถ้าคุณสั่งซื้อภายในวันที่ 31 ตุลาคมเท่านั้นค่ะ ท่านใดที่อยากดูรายละเอียดเนื้อหาด้านในเพิ่มนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ LINE @kruwan ค่ะ ส่วนในคลิปหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าพลาดติดตามกันต่อและให้กำลังใจครูด้วยนะคะ และเราจะกลับมาเก่งภาษาพม่าไปด้วยกันค่ะสำหรับในวันนี้ตาตา